ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง Free Hack นะครับ ก็จะมาบอกว่าสำหรับใครที่กำลังเล่นเกมนี้อยู่ก็ ถ้าใครถ้าใครทนได้ก็เล่นไปเลยนะครับ ประมาณหนึ่งเดือนอะกูว่าไอสัตว์แม่งมาถึงนี่แม่งกว่าจะขึ้นนะครับ ดูอะไรก็เต็มไปหมด ราคาเต็มใช่อะไรเนี่ย อันนี้ก็เต็มความเร็วก็เต็มนะครับ อ่านไม่ออกก็ขออภัยนะนะครับมึงมาดูตรงนี้ ตรงจุดที่คนขายเนี่ยปุ๊บห้าร้อยห้าร้อยเกือบเต็มอ่ะ เหลือแค่อันเนี้ยปุ๊บห้าร้อยเต็มอ่ะเต็มหมดเลยสำหรับใครที่กำลังเล่นมึงมึงอย่าคิดเลยนะว่าจะอีกเออสองวันสามวันกูก็จะถอนได้ มันไม่ใช่ครับ คือมึงต้องเล่นอีกเดือนอ่ะกว่าจะถึงเพื่อแลกกับอะไรหนึ่งดอลลาร์หนึ่งเดือนกับหนึ่งดอลลาร์มึงเลือกเอานะ ก็มามาเร่งความเร็วกันนี่กูอยู่ที่ร้อยแปดสิบนั่นเนี่ยปุ๊บสามพันหกไม่ไม่เอาอันนี้มันจะแหลกนะร้อยแปดสิบเนี่ย ดูความเร็วมันขึ้นไหมเนี่ย ถ้าคนธรรมดาเล่นลองดูที่หนึ่งนะหนึ่งก็เดินประมาณเนี้ย มันจะได้อะไรสำหรับใครที่จะเลิกก็ไม่ได้ว่าอะไรนะสำหรับใครที่เล่นต่อก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ ก็มาฝากเตือนนะครับว่าค่าเล่นมันจะประมาณไหนนะครับ ผมก็ประมาณนี้แหละ ถ้าไม่ใช่สายเชิญเพื่อนนะครับ ก็อดทนหนึ่งเดือนนะนะครับ ก็สายชวนเพื่อนก็สบายชิวๆนะ วันนี้กูก็ไม่ได้โปรโมทอะไรหรอก กูแค่มาบอกสำหรับคนที่มาเล่นนะ บ๊ายบาย